หูฟังอยู่ในนี้ มาในกล่องแพ็กเกจอย่างดีแกะดูกัน แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วขอให้หนึ่งกล่องก็จะมีเป็นหูฟังจาก Jeep รุ่น JPEW130 มาในกล่องเคสแบบนี้สายชาร์จแบบ 3 หัวแถมจุกยางหูฟังอีก 3 ขนาด และคู่มือวิธีการใช้งาน อันนี้คือกล่องเคสชาร์จหูฟังนะครับตรงนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลบอกสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ของหูฟัง และเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือ เป็นทรงกล่องเคสชาร์จสวยแบบนี้เลยนะครับแปลกตาไม่เหมือนใครเลย ตัวนี้เป็นช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C เสียบชาร์จแบตเตอรี่กับกล่องเคสชาร์จช่องนี้เป็น USB A เอาไว้เสียบสาย USB ใช้กล่องเคสชาร์จเป็น power bank ได้ด้วยมีแบตเตอรี่ขนาด 1,200 มิลลิแอมป์นะครับมาดูหูฟังกันสไลด์กล่องขึ้นไปหูฟังเราอยู่ในนี้เอาหูฟังมาดูกัน อันนี้คือทางด้านนอกหูฟัง อันนี้คือทางด้านข้าง อันนี้คือทางด้านใน ใส่จุกยางหูฟังมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองฟังเสียงหูฟังกัน เปิดบลูทูธโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แต่เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า JPEW130 มาลองฟังเสียงหูฟังกันนะครับ สำหรับวิธีการควบคุมคลิปวิดีโอผ่านทางหูฟัง ถ้าต้องการหยุดเล่นคลิปวิดีโอชั่วคราวให้แตะ1ครั้ง คลิปวิดีโอจะหยุดเล่น ถ้าต้องการให้คลิปวิดีโอกลับมาเล่นเหมือนเดิมก็แตะไป1ครั้ง คลิปวิดีโอจะกลับมาเล่นเหมือนเดิม ถ้าต้องการเล่นคลิปวิดีโอถัดไปให้แตะค้างไว้ที่หูฟังด้านขวา แล้วปล่อยจะเริ่มเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ถ้าต้องการย้อนกลับไปเล่นคลิปวิดีโอเดิมให้แตะค้างไว้ที่หูฟังด้านซ้าย แล้วปล่อยจะย้อนกลับไปเล่นคลิปวิดีโอเดิม ถ้าต้องการเพิ่มเสียงหูฟังให้แตะเร็ว2ครั้งที่หูฟังด้านขวา แตะไปเรื่อยๆ เสียงจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าต้องการลดเสียงให้แตะเร็ว2ครั้งที่หูฟังด้านซ้าย เสียงจะลดลงไป นอกจากนี้เวลาฉุกเฉินเรายังสามารถนำกล่องเคสชาร์จมาชาร์จโทรศัพท์มือถือชาร์จอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วยนะครับ เสียบหัว USB เข้าไปเลย ลองเสียบชาร์จมือถือเครื่องนี้เป็นแบบ Lightning ชาร์จแบตเตอรี่ให้มือถือได้ มีหัวชาร์จทั้งหมด 3 หัว มีแบบ Lightning Type C และ Micro USB เป็นหูฟังที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ เป็นทั้งหูฟัง เป็นทั้ง power bank ได้อีกด้วย ใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเบสตึบๆเลย กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ